มาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีโอ้โห ทำไมไม่ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่เป็นอ่ะ โอ้โหมา เที่ยวงานทุ่งศรีเมืองประจำปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ โอ้ แล้วนี่เขาแห่ผ่านมาแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน มาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ครั้งหลังสุดที่มาเที่ยวนั้นก็คือเมื่อปีโอ้โหที่จบมศ.5 ใหม่ๆเนาะ อยู่ไหนตอนนี้มากับสาวสองสาวสวยนะคะน้อง สาวอุบลรัตน์กับสาวสกุลรัตน์กำลังดูอะไรอยู่เนาะ ดูสิ งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี มาไม่ทันขบวนแห่เหรอ ขบวนแห่เขาไปแล้วเหรอ ขบวนแห่เขาผ่านไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้แค่ test ก่อนก็ได้ปะ test เหมือนเดิมยัง test อยู่นั่นแหละ test อยู่นั่นแหละอ่ะ อาหารเนาะ
รู้จักเดียวคุย
มาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ครั้งหลังสุดที่มาเที่ยวนั้นก็คือเมื่อปีโอ้โหที่จบมศ.5 ใหม่ๆเนาะ อยู่ไหนตอนนี้มากับสาวสองสาวสวยนะคะน้อง สาวอุบลรัตน์กับสาวสกุลรัตน์กำลังดูอะไรอยู่เนาะดูสิ งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี มาไม่ทันขบวนแห่เหรอ ขบวนแห่เขาไปแล้วเหรอ ขบวนแห่เขาผ่านไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้แค่ test ก่อนก็ได้ปะ test เหมือนเดิมยัง test อยู่นั่นแหละ test อยู่นั่นแหละอ่ะ การตอกเส้นด้วยเฮ้ยน่าสนใจเอาไหมเอาไหมเธอ
น่าสนใจ ฉันอยากได้อยู่เพราะว่าฉันปวดไหล่
เนี่ยฉันก็ปวดหลังฉันก็ปวดหลังฉันก็ปวดเอว
นั่งเลยค่ะ ลองดูก่อน
เออถ้าไม่ใช่งานประจำปีทุ่งศรีเมืองนี่สกุลรัตน์ไม่ได้มาต่อไกลนะคะเนี่ยเออ เดี๋ยวที่ตีนานเอามั่งที่ตีนานเอามั่ง
อันนี้เขาเรียกตอกไหล่นะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ถามก่อนเลยว่ามีอาการอะไรก่อน
เดี๋ยวก่อนใน ดังมากเลย
คณะเองกอค่ะมางาน คณะเองกอค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ
โอ้ยเสียดายไอ้ที่ไอ้
นี่ไงเองกออยู่ข้างหลังมีอีกแล้วเนี่ย
เชิดสิงโต เชิดสิงโต
คณะเองกอไงมาอีกแล้ว
อ่า
อันนั้นเองกอผู้ใหญ่อันนี้เองกอเด็ก คณะเองกองานทุ่งศรีเมืองนะคะ
แล้วมาสุขภาพดีพอปีเคยเสียมาแล้วแต่ว่า
เองกอค่ะเองกอ แต่งตัวเจ้าสวยเลย ร่มก็เขียว ร่มก็เขียวกระโปรงก็เขียวสวยเอาเดินมาเลยค่ะ
สีกระโปรงกระดอกกับเสื้อนี่เข้ากันเป๊ะ
แต่ งตัวงามงามแต่บ่ได้ใบหยังเลยจ้า
เออเหอมาเที่ยวงานทุ่งศรีเมือง
สีเมืองเหมือนมางานวัดค่ะมีชิงช้าสวรรค์
ใช่ใช่แล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่กิน
มี อะไรบ้างเยอะแยะ
<laughs> เยอะแยะเลย
ของกินเยอะเล
คือของกินเยอะเลยก็คือว่าตั้งแต่
ย
มาเที่ยวครั้งสุดท้ายเลยตอนอายุ18 ปีเด้อ
หันไปทางศาลหลักศาลหลักเมืองกับศาลกลาง
ได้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 เลยค่ะได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะมาเลย
นี่คือศาลหลักเมืองนะคะของเมืองอุดรนะคะทุกคนมาต้องมากราบมาไหว้
ไหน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 ศาลหลักเมือง โอ้นี่ไงนี่ไงโอเค
ขอพรนะคะ หน้าศาลกลางค่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ศาลหลักเมืองค่ะ
โอ้โห เอามาป้า บ่มีผู้ใดทายให้ทายมันใกล้ๆนี่ <laughs> เอาละ โอเคค่ะ bye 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 เออเหอมาเที่ยวงานทุ่งศรีเมือง
สีเมืองเหมือนมางานวัดค่ะมีชิงช้าสวรรค์
ใช่ใช่แล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่กิน
มีอะไรบ้างเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
ของกินเยอะเล
คือของกินเยอะเลย
ย
ก็คือว่าตั้งแต่ มาเที่ยวครั้งสุดท้ายเลยตอนอายุ18 ปีเด้อ
หันไปทางศาลหลักเมืองกับศาลกลาง
ได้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 เลยค่ะได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะมาเลย
นี่คือศาลหลักเมืองนะคะของเมืองอุดรนะคะทุกคนมาต้องมากราบมาไหว้
ไหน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 ศาลหลักเมือง โอ้นี่ไงนี่ไงโอเค
ขอพรนะคะ หน้าศาลกลางค่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ศาลหลักเมืองค่ะ
โอ้โห เอามาป้า บ่มีผู้ใดทายให้ทายมันใกล้ๆนี่ <laughs> เอาละ โอเคค่ะ bye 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 เวชเทวานวดตอกเส้นเพื่อสุขภาพ ปรับสมดุลร่างกาย ศิษย์พระมหาศรีไพรคือได้ยินมานานแล้วนะคะไอ้พระมหาศรีไพรเนี่ย ค่ะเอาไหมฮะแล้วตกลงจะให้พี่นั่งตรงไหนเนี่ยสามคนนั่งได้เหรอคะ <laughs> เอาอย่างนั้นเหรอคะโอเคค่ะ